สวัสดีนะคะเพื่อนๆ ก่อนนอนคืนนี้นะ แม่หมออยากจะทำคลิปให้เพื่อนๆนะคะ ว่า ค่ำคืนนี้ เขาคิดถึงคุณอย่างไร เขานึกถึงคุณอย่างไรนะคะ เอาเป็นไพ่ข้อความแล้วกันเนาะอ่ะ แม่หมอจะเปิดสัก10ข้อความได้ไหม โอเค โอ้ยเขาบอกว่า เห็นฉันเงียบ แต่ข้างในใจฉันคิดถึงเธอแทบแย่ เอ้าแล้วทำไมอ่ะแล้วทำไมต้องเงียบล่ะคะ <laughs> แม่หมอตอบแทน FC ก็คิดถึงก็มาหาสิคะใช่ไหมอ่ะ โอ้ยเขาบอกว่าโอ้ยน่าเห็นใจเหมือนกันนะเขาบอกว่าความรักของเราอ่ะ มันยากเหลือเกินแสดงว่ามีอุปสรรคหรืออะไรบางอย่างเนาะที่ทำให้เขาและคุณน่ะ ไปต่อกันยากนะโอเคมาตรงนี้ไพ่ร่วงมาอีก3ใบ เอ้าเขาบอกว่าเธออย่าโกหกฉัน เรื่องอะไรเนี่ย เรื่องอะไรไปโกหกแล้วยังไงต่อ ฉันมันดื้อ แต่ฉันพยายามเปลี่ยนมันเพื่อเธออุ๊ย เขาพูดอย่างนี้ <laughs> ยังไงจริงป่ะเหรอคะโอเคโอเค อยากมีเธอในชีวิตอุ๊ยถ้าใครมาฟังคลิปนี้นี่ใจฟูใจพองโตเลยนะเนี่ย โอเคไปต่อไปต่อยังมีเวลานะคะทุกคน นานแค่ไหนฉันก็จะรอจริงเปล่า แน่นะ <laughs> ตอบแทน FC แม่หมอที่เข้ามาฟังเสมือนว่าแม่หมอเป็นคนรับรู้ความรู้สึกนี้เองนะคะโอเคมาต่อกันที่ไพ่ข้อความ ปัญหามันเยอะขอเคลียร์ตัวเองก่อนนะจริงหรอเป็นกำลังใจให้นะคะ ไม่ว่าเขาจะเจอปัญหาอะไรคุณส่งกำลังใจไปให้นะคะถ้าคุณยังรักแล้วก็เป็นห่วงเขาอยู่เสมอนะ เคมีเราตรงกัน น่าจะจริงแหละแม่หมอว่านะไปต่อไปต่อ ยายตัวแสบ <laughs> เขามองว่าคุณเป็นยายตัวแสบอ่ะคุณต้องร้ายแน่ๆเลยหรือคุณไปงัดข้ออะไรกับเขาไม่ค่อยยอมเขาเปล่าเนาะอ่ะมาต่อ ฉันแคร์เธอนะแล้วเธอล่ะแคร์ฉันบ้างหรือเปล่าอันนี้แม่หมอตอบ แคร์ไหมอ่ะคุณไปบอกเขาให้รู้สิว่าแคร์หรือเปล่า อยากอยู่กับเธอจนแก่เฒ่าเลยอ่ะงั้นแม่หมอตอบแทน FC หรือคนที่มาฟังคลิปนี้ว่าฉันก็อยากอยู่กับเธอตอนฉันแก่เลยนะแต่เธอก็ต้องแสดงออกมากกว่านี้สิ <laughs> ดูเหมือนเขานอยๆเนาะเธอเคยรักฉันบ้างหรือเปล่าอ่ะตอบให้รักปะ รักก็บอกว่ารัก แม่หมอตอบให้รักสิไม่รักแล้วจะอยู่อย่างนี้เหรอ <laughs> ไม่รักแล้วจะมาดูคลิปเหรอถ้าฉันพร้อมฉันจะกลับมาหาเธอโอเคมาอีกใบสุดท้ายแล้วอยากรู้แต่ไม่กล้า